สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ให้น้องกินหญ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปผูกไว้ในร่มนะครับ อย่าอยู่ นี่นะครับ ก็แดดร้อนแล้วครับ จะต้องพาไปตั้งแต่เช้า เพื่อไม่ให้แดดร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ผูกอยู่บริเวณที่เราจะทำโรงช้างนะครับนี่ พี่โดโดก็หายตกมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่โดโดออกไปผูกนะครับ เพื่อเรียนเอาไปผูกนะครับ อยู่ตามธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็เข้ามาช่วยไลฟ์สดนะครับ ก็มีเรื่องจะมาแจ้งแม่แม่ FC นิดหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอดีวันนี้ว่าจะสั่งเหล็กนะครับเนาะ จะสั่งเหล็กนะครับ แต่พอดีนะครับ เจอเหตุการณ์ราคาเหล็กขึ้นแพงสูงนะครับ จนเราต้องไม่น่าเชื่อนะครับ ที่วันนั้นนะครับ เช็คราคาเหล็กอยู่ที่ประมาณ 48,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ เช็คอีกทีนะครับ 56,000 นะครับ จากเส้นละ 700 กว่าบาทนะครับ ขึ้นมาเป็นเส้นละ 904 บาทนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ โอ้ เหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ควาญโทรเมื่อเช้านี่ถึงกับพูดไม่ออกเลยนะครับเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนาะ ราคาเหล็กเขาบอกว่าจะขึ้นแพงอีกนะครับ เกือบเส้นละพันเลยนะครับนี่ ไม่รู้จะทำยังไงครับ พอตอนแรกคุยกับแม่แม่ FC ว่าเหลือแค่ประมาณอีก 7,000 คะแนนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้คงจะแย่นะครับเนาะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้นานนะครับ ก็จะขึ้นอีกนะครับนี่ โอ้ นะครับ มันมีตอนนี้ก็คะแนนยังไม่พอนะครับ คะแนนที่ว่าขาดอยู่ 7,000 คะแนนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ขาดอยู่ 16,000 เลยนะครับนี่ เพราะว่า เหล็กขึ้นมาจากเก่า 47,000 นะครับ 47,000 ที่พ่อควานกะไว้ตอนนี้ เหล็กขึ้นมาทั้งหมดนี่ 57,000 56,000 นะครับ 56,000 57,000 เลยนะครับ ก็ขึ้นเป็นหมื่นนะครับเราก็เหลืออีก 7,000 ที่เรายังไม่ได้ครบนะครับ ประมาณ 17,000 ขึ้นมาเนี่ย ครับ พ่อควานก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนาะพูดไปก็เดี๋ยวว่าโกหกแม่ FC นะครับก็เลยลอง นะครับบันทึกเสียงไว้ให้ดูนะครับให้ฟัง นะครับว่าราคาเหล็กมันอยู่ที่เท่าไหร่จริงๆนะครับ จะได้ ให้แม่ FC ได้ชี้แจงแม่ FC ได้เข้าใจนะครับ บางท่านว่าโอ้เดี๋ยวก็ว่าเหลือแค่นี้เดี๋ยวก็ว่าเหลือแค่นี้ นะครับ ทำไมเหลือไม่ลงล็อกสักทีนะครับเนาะ ก็เลยอยากจะแจ้งแม่ FC นะครับเมื่อกี้พ่อควานโทรไปสั่งแล้วนะครับ ก็เลย อยากให้แม่ FC ได้ฟังนะครับดูเนาะ เดี๋ยวควานเปิดให้ดูก่อนนี่นะครับอัด
มิล2นี่เส้นเท่าไหร่ครับ
นี่นะครับ
4x2 มี2จะมี2รุ่นนะคะ ถ้ารุ่น 13-14 โล ตัวนี้ 679 ค่ะ ถ้ารุ่น
600
15-16 โล 741 ค่ะ
ก็ไอตอนผมสั่งนั้น มิลเท่าไหร่ครับผมอยากรู้ว่าผมลืม
ตอนที่ลูกค้าสั่งที่ดูในประวัติก็จะเป็น4x2 มิล5นะคะ
มิล5
ใช่ค่ะ
มิล5มิล5เส้นละ900ถ้า45เส้นนี่มันตกเท่าไหร่ครับ
4x2 มิล5 45 เส้นนะคะ
ครับ
จะคำนวณให้สักครู่ค่ะ 4x2 มิล5 45 เส้น 46,080 บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะครับ
46,080 เอ้ย 40,680 ค่ะ
46,680แล้วไอ้นั่นแหละครับแล้วถ้าแล้วบวกกับไอ้
อะไรนะคะมันไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
2 คูณ 1ครับ2 คูณ 1 45เส้นด้วยเท่าไหร่ครับ รวมให้หน่อย
2x1 นี่เอาเป็นตัวหนากี่มิลคะมิล5ใช่ไหมคะหรือมิล2
มิล2ก็พอครับ
ถ้า2x1 มิล2 45 เส้น ตอนนี้จะตกอยู่ที่ 16,245 บาทค่ะ
16,245 บาท
จ้ะเป็น 2 คูณ
รวมสอง
1มิล
รายการนี้50,000 กว่า
อ๋อ รวม2รายการใช่ค่ะ 56,925 ค่ะ
56,000ครับครับครับเดี๋ยว ลองเดี๋ยวเช็คดูเงินก่อนนะครับว่ามีบับพอไหม
ได้ค่ะเพราะเหล็กมันจะขึ้นอีกนะคะมันขึ้นประมาณ3 เดือน นะคะลูกค้า
โอ้ครับ
ใช่
ผมตีว่าประมาณ800ผมว่าอย่างนี้ไม่รู้ว่าขึ้นไป900เลย
ใช่ใช่ค่ะ ขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับยังไงผมโทรไปนะครับครับสวัสดีครับ
จ้า ได้ค่ะ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม90เส้นที่กับที่ พ่อควานบอกนะครับ90เส้นนี้นะครับตก ไป 48,000ที่พ่อควานกะไว้ แต่มาวันนี้นะครับ 56,000 กว่าบาท นะครับทำเอาอึ้งไปเลยนะครับเนาะพูดไปก็เหมือนว่าโกหกกันนะครับก็เลย อัดคลิปให้ฟังซะเลยนะครับ ก็ต้องเป็นร้านเหล็กร้านหนึ่งนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ที่เราเคยสั่งมาครับ อะไรลูก ร้อนแดด ร้อนหน่อยนะเดี๋ยวพ่อจะทำบ้านให้เสร็จแล้ววันนี้นี่เห็นไหมครับ ก็ถักตอนนี้เหล็กไม่มีเลยนะครับ เอ๊ะจะทำยังไงเนาะครับเนาะ ถ้าจะสั่ง หลังอีกก็น่าจะขึ้นเป็นเส้นละพันแล้วครับนี่ตอนนี้ก็พ่อควานก็ถักทำเหล็กอยู่ครับเห็นไหมครับ ถักเองขึ้นไว้แล้วครับก็เหล็กยังขาดอยู่นะครับนี่ นะครับยังไม่พอนะครับก็จะขึ้นเสาให้เสร็จนะครับก็ เหลืออยู่ ประมาณตอนนี้นะครับตอนนี้ นะ เมื่อวานนะครับไปเช็คดู คะแนนเงินที่แม่ FC ช่วยมาก็ 40,000นะครับ 40,000แล้วนะครับขาดอีก 15,000 16,000 17,000ประมาณ17,000คะแนน นะครับจากที่เคยขาดอยู่อีก 7,000นะครับเข้าผ่านมาอีกข้ามอีกเป็นหมื่น 10,000เลยนะครับขึ้นมา 10,000นะครับ90เส้นนี้ นะครับจริงๆนะครับแม่ FC ครับนี่แม่ลองฟังคลิปที่ผมได้เช็คดู นะครับก็ลองเช็คราคาก็ได้นะครับเหล็ก พอควานต้องใช้เหล็ก4x2นะครับจำนวน45เส้นอีกแล้วก็เหล็ก2x1อีก45เส้นนะครับทั้งหมด90เส้นก็จะเสร็จโครงหลังคา นะครับแต่ว่า พี่พอควานเช็คไว้น่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับกลับมาอาทิตย์นี้ขึ้นมาเป็นเส้นละ904บาทจากเส้นละ800นะครับเส้นละ800ว่างวดก่อนซื้อ400 741นะครับ46 746มาขึ้นมา800นะครับก็โอเคนะครับพอโทรมาวันนี้ขึ้น904บาท นี่เป็นร้านเหล็กที่ใหญ่ที่สุดนะครับในจังหวัดเลยนะครับนี่ ที่แม่ๆที่เพื่อนๆ FC ที่เขาเคยเพื่อนๆช้างที่เคยสั่งนะครับผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเนาะ ต้อง ก็ชี้แจงให้แม่ FC ได้ฟังแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูจะๆเลยนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวว่าพ่อควาน หาคะแนนไม่พอสักทีได้เหล็กนะครับ ต่อไปนี้ก็จะคิดแผนการแล้วนะครับว่าจะทำยังไง จะหาเงินที่ไหนนะครับ มาซื้อก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยช้าขนาดนี้นี่ ก็มันน่าจะแพงขึ้นนะครับ ดีไม่ดีพ่อควานว่าจะเอาไปยืมคะแนนนะครับ จาก นาๆนะครับ แล้วก็ ไปซื้อเหล็กมาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดขายอาหารตอนหลังนะครับ ได้นะครับ ถ้ามีแม่ๆ FC ท่านใดนะครับ มีข้อคิดยังไงนะครับ หรือข้อ ความคิดเห็นยังไงก็สามารถนะครับ ติดต่อโทรมาทางเบอร์พ่อควานได้นะครับ รหัสนะครับ ID Line นะครับ TUM TUM นะครับ 4175 นะครับ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 นะครับ 7979320 นะครับแม่ FC ครับที่น่ารัก ทุกท่านนะครับ ฝากช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโรโดไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้พ่อควานก็ นะครับไม่มีเหล็กที่จะทำงานแล้วนะครับ เหล็กหมดแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเราซื้อมาเสากับเส้นเหล็ก 20 เส้นนะครับ 30,000 คะแนนนะครับแล้วนะครับ ก็จะมี ค่าท่อค่าปูนค่าเทหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ตกไปเป็นหมื่นนะครับพ่อควานไม่คิดว่าจะ ทำขนาดนี้คิดว่าจะทำแค่ 70,000 80,000 คะแนนนี่ถ้าอย่างนี้ไม่น่าอยู่นะ ยังเหลือค่าซันไทยอีกประมาณ 40,000อีกนะครับ ค่อนข้างที่ใช้คะแนนเยอะเลยนะครับเนาะพอมาทำจริงแล้วถึงกับรู้นะครับ ว่าต้องใช้คะแนนเยอะขนาดไหน นะครับ ก็วันนี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับ ไม่รู้จะคิดยังไง เพราะว่าพอควานมาเจอเหล็กขึ้นมาเพียงอาทิตย์กว่านี่เป็นหมื่นแล้วนะครับ นะครับ ถ้ามี นานาให้ยืมคะแนนไปซื้อมาก่อนก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่านะครับพนักงานก็บอกกับเราโดยตรงว่าเหล็กจะขึ้นอีกนะครับ ยังไงก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับนี่ นะครับท่านใดที่อยากช่วยเหลือน้องนะครับก็เข้าติดต่อทาง เบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ให้ไว้ เดี๋ยวจะลงไว้ในเขาใต้คอมเมนต์นะครับเนาะก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับ เดี๋ยวหาอาหารให้ ครับฝากช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ แม่แม่ FC ที่น่ารักด้วยนะครับ ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายน้องแสงจันทร์ให้ดูสวัสดีครับเร็วลูก สวัสดีครับ ครับพี่สวย สวัสดีครับ